โอเคค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ นุชและทีมข่าว Workpoint ของเรานะคะ ก็มาติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่พี่ๆทหารพรานนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าเนี่ยเราซุ่มกันอยู่ที่บริเวณ ด้านหลังของอาคารคาสิโนนะคะ แต่ว่าอยู่ฝั่งไทยค่ะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่จะมีการพบว่ามีคนไทยที่ลักลอบไปทำงานที่ฝั่งกัมพูชานะคะ เดินทางออกมาทางเส้นทางธรรมชาติเนี่ยค่ะบริเวณเนี้ยเพื่อที่จะเข้าประเทศไทยอะค่ะ อย่างเคส 10 คนเมื่อวานเนี่ยนะคะ ก็เดินทางเข้ามาทางนี้เหมือนกัน วันนี้ก็คาดว่าน่าจะมีค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามารอรุ้นกันค่ะคุณผู้ชม
อันนี้หยุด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 ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อน ระวังระวังครับระวัง ระวังระวังจับกันไว้ก่อนมานี่มานี่ขยับมานี่คนไทยหรือคนกัมพูชา
คนไทยครับ
คนไทยนะพฤติการที่พวกคุณทำเนี่ยมันเป็นการลักลอบเข้าเมืองโดยไม่ผ่านกรรมวิธีของตรวจคนเข้าเมือง พูดภาษาชาวบ้านก็คือข้ามมาโดยผิดกฎหมายนะครับ
พี่ดีใจหรือเสียใจเนี่ยที่เจอเจ้าหน้าที่อะ
ก็ดีใจครับ
ดีใจครับ
ก็คือเหมือนได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ครับตบอยู่นู่นผมไม่รู้ผมจะทำยังไงเลยอ่ะ
โอ
ก็ยังดีก้ว่า
เขาไม่ช่วยกันเลย
ไม่รู้มันจะเป็นจะตายครับ
หนูก็ว่าเมื่อกี้พี่ไม่ตกทำท่าแบบไม่ตกใจเลยตอนเจอเจ้าหน้าที่อ่ะ
ไม่ครับ
อยากเจอเจ้าหน้าที่เหรอจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ก็ใช่ครับ
อืม
ก็ดีกว่า
ก็รู้ว่าทางนี้
ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเราครับ
ต้องมีอยู่แล้ว